ก่อนและหลังเรียนการตลาดนี้เราจะคิดต่างไปยังไง ลองมาดูกันค่ะ ตอนแรกท่านอาจจะคิดแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ เราจะขายบิสกิตอะไรดีนะ รสอะไรดีนะ สีอะไรดีนะ ที่มันยังไม่เคยมีในตลาดนะคะ หรือจะทำรสชาไทยดีไหม รสบลูเบอรี่ดีหรือเปล่านะคะ หรือบางท่านจะเริ่มคิดแบบนี้ค่ะว่า เราจะลดราคายังไงดีนะ ทำโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยดีไหม เพราะการตลาดคือการขายของให้ได้เยอะๆนี่นานะคะ เราก็พยายามขายได้มากๆ ก็จะเริ่มจากโปรโมชั่นนะคะ หรือบางท่านค่ะ เป็นนักจินตนาการนะคะ ออกแบบเห็นภาพเลยค่ะว่า เอ๊ะ แพคเกจจิ้งเราจะเป็นยังไงดีบ้างนะ จะทำกล่องเป็นรูปสัตว์ดีไหม สีสวยๆดีหรือเปล่านะคะ บางท่านที่เก่งมากๆค่ะ เป็นนักการตลาดแบบออนไลน์นะคะ เห็นคนอื่นเขาใช้พรีเซนเตอร์กันเยอะๆ เราก็เลยคิดว่า แล้วเราล่ะจะจ้างพรีเซนเตอร์แบบไหนเพื่อมาโฆษณาขนมบิสกิตตัวนี้ดีนะคะ ที่ท่านว่ามาทั้งหมดค่ะ ไม่ได้ผิดนะคะ ในเรื่องของการทำการตลาด แต่มันอยู่ปลายทาง จริงๆแล้วค่ะ ไอเดีย Pocky the Gift ไม่ได้เกิดจากการที่คิดว่า packaging เป็นแบบไหนดีนะ หรือว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ทำโปรโมชั่นยังไงนะคะ แต่นักการตลาดจะคิดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ เริ่มคิดจากอะไรคะ นักการตลาดจะเริ่มตั้งโจทย์แบบนี้ค่ะ หนึ่ง เอ๊ะ ตอนนี้นะ ชาวบ้านหรือแบรนด์ทั่วไปเขาทำการตลาดกันยังไงกันบ้างนะนะคะ มีแบรนด์อะไรบ้างที่ทำขนมบิสกิตคล้ายๆเรา และเราจะแตกต่างกับเขาได้ยังไง เพื่อทำให้ลูกค้า happy ที่สุด สอง ค่ะ เราจะคิดต่อว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไร หรือมีอะไรที่สินค้าเรายังไม่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีหรือเปล่า กรณีของ Pocky the Gift นะคะ เขาคิดว่าทำไมนะขนมป๊อกกี้ที่คนๆก็ชอบเยอะเนี่ย พอโตมาถึงไม่ค่อยมีใครยอมซื้อทานเท่าไหร่ และทำยังไงนะให้ผู้ใหญ่สนุกกับการซื้อขนมป๊อกกี้ทานอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยได้ไอเดียว่าผู้ใหญ่ตอนนี้ไม่ค่อยซื้อขนมป๊อกกี้ทานเพราะเป็นขนมของเด็ก แต่หากเราปรับมาเป็นการซื้อเป็นของขวัญให้กันละกันล่ะ ทำให้รสน่ารักขึ้น แปลกใหม่ขึ้น คนก็น่าจะ happy กับการซื้อกุลิโกะให้กับกันละกันนะคะ และนักการตลาดก็อาจจะคิดแบบนี้ค่ะว่าลูกค้าจะว้าว จะสนใจกับอะไรล่ะนะคะ หรือลูกค้าง่ายๆเลยค่ะ อยากได้อะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งที่ลูกค้ายังไม่ได้ตอนนี้แล้วอยากได้กันแน่ ลองเปรียบเทียบนะคะ วิธีการคิดแบบฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา สำหรับท่านรู้สึกว่าซ้ายกับขวาต่างกันยังไงบ้างคะ จริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะพูดถึงตัวสินค้าของเราเป็นหลัก กระโดดไปคิดถึงสินค้าเลย รสชาติ แพคเกจจิ้ง ราคา คิดจากตัวเราเป็นหลัก แต่นักการตลาดคิดยังไงคะ นักการตลาดไม่ได้เริ่มจากสินค้าค่ะ แต่นักการตลาดสังเกตจากแบรนด์อื่นๆ คนอื่นๆ ทำอะไรกันมา และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าจะอยากได้อะไร เพราะฉะนั้นหากท่านต้องการจะเรียนการตลาดนะคะ และต้องการจะเป็นนักการตลาดที่ดี อันดับแรกอย่านึกถึงตัวเอง ให้นึกถึงลูกค้าเยอะๆนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไร ลูกค้าสนใจอะไร ลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้าง และพยายามตอบโจทย์ตรงนั้นนะคะ